สวัสดีครับ สมาชิก The Search เทรดทองทุกทุกท่าน สวัสดีวันศุกร์ที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สมาชิกทุกท่าน ยังคงเทรดสบายกันอยู่ในกรอบนะครับ วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีปัจจัยข่าวใหญ่ นั่นก็คือข่าวตัวเลข Non-Farm Payroll ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับตลาดนะครับราคาทองคำที่ sideway มาสัปดาห์ที่ สาม แล้ว น่าจะเกิดการ breakout ในวันนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาด ดังนั้นจึงแนะนำว่าวันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ ระมัดระวังพอร์ตการลงทุนของทุกๆท่านดีๆนะครับ เนื่องจากว่าวันศุกร์แล้วก็ต้องหยุดพักผ่อน แล้วก็ไปเจอกันใหม่ในวันจันทร์สัปดาห์หน้า ดังนั้นวันนี้จึงแนะนำว่าให้นักลงทุนครับ ช้างชนกันเราอย่าเข้าไปขวาง เราควรออกมานอกวงการชนกันในครั้งนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยของพอร์ตการลงทุนของท่านเอง ดังนั้นหากเคลียร์พอร์ตได้ เคลียร์ออกแล้วให้พอร์ตว่างเพื่อรอแนวโน้มใหม่ของราคา แล้วค่อยวางแผนเทรดกันใหม่ในสัปดาห์หน้า จะปลอดภัยกว่าครับ แต่หากว่าท่านใดอดใจไม่ไหว อย่าลืมครับ พกพระเอกไปด้วยครับนั่นคือ stop loss วันนี้สำคัญมากนะครับ stop loss หากใครอยากเข้าไปเสี่ยงกับพอร์ตการลงทุนในวันนี้ มุ่งหวังอยากได้กำไร จากข่าวใหญ่ในสิ่งที่ต้องการนั้นย่อมเป็นดาบสองคมครับ ถูกทาง happy ดีไป แต่ถ้าผิดทาง stop loss จะช่วยท่านได้ครับ วันนี้แนะนำตามนี้ครับ สอง วิธีครับสำหรับวันนี้ครับ หนึ่ง คือเคลียร์พอร์ตแล้วออกนอกตลาดดูช้างชนกัน สอง คือเข้าไปลุยการทำศึกสงครามในวันนี้แล้วตั้ง stop loss ดีๆครับ เพื่อความปลอดภัยของพอร์ตการลงทุนนะครับ วันนี้แนะนำนักลงทุนดูแลระมัดระวังพอร์ตการลงทุนดีๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ